เป็นนิรนามสองศพ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่า มันเน่าไม่เท่ากัน มันก็ควรจะตายคนละเวลา
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาน่าจะตายพร้อมกัน
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะว่า มันเป็นคดีเดียวกัน คือเป็นคนญี่ปุ่นที่ถูกคนคนหนึ่งฆ่า ไอ้อย่างเงี้ยเราต้องให้ตำรวจเล่าให้เราฟังหน่อย
ค่ะ
แล้วก็พาเราไปในที่ที่มันเกี่ยวข้อง เราจะได้ช่วย พูดง่ายๆก็คือว่าใช่เขาถูกยิงพร้อมกัน
ค่ะ
แต่ว่าศพถูกซ่อน นะคะ ซ่อนจนกว่าจะหารถได้หนึ่งวันเต็ม เราก็ต้องไปดูว่าจุดไหนที่ซ่อนศพเพื่อจะอธิบายว่าทำไมศพมันไม่เท่ากัน เน่าไม่เท่ากัน เราก็ไปเจอว่า อ๋อ ศพที่เน่ามากกว่าเนี่ย อยู่ตรงบานกระจก แดดส่อง
อืม
ศพที่เน่าน้อยกว่าเนี่ย อยู่ตรงประตูทึบแดดไม่ส่อง
อื
ก็เพื่อที่จะแบบทำให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์
ม
ซึ่งอย่างเงี้ย สมัยก่อนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยทำแบบนี้ค่ะ แต่เข้ากรุงเทพแล้วคล้ายๆวัฒนธรรมหมอกับตำรวจไม่ใช่อย่างนี้
อืม ไม่คุยกันด้วย
ไม่คุย ไม่คุยแล้วยังด่าว่าเราไปยุ่ง
<laughs> ไม่คุยกันด้วยอืม
ยังด่าเราว่ายุ่งอะไรเงี้ย ไปบอกอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละ